ตอนที่ 7 วันแห่งความอัปยศ เพิร์ลฮาร์เบอร์ลุกเป็นทะเลเพลิง แอริโซนาแตกเป็นสิ่งเสี่ยง โอคลาโฮมาพลิกคว่ำดิ่งสู่ก้นอ่าว ลูกเรือหลายพันติดอยู่ใต้ท้องเหล็กที่จมลงช้าๆ เสียงระเบิดยังสะท้อน แต่สิ่งที่ดังยิ่งกว่าคือเสียงโหยหวนของผู้คน เกาะโออาฮูกลายเป็นนรกกลางทะเลแปซิฟิก เช้าวันนั้น อเมริกาสูญเสียมหาศาล เรือรบกว่า 18 ลำ ถูกทำลายหรือเสียหาย เครื่องบินกว่า 300 ลำถูกเผา และทหารกว่า 2,400 นาย สิ้นชีวิตในไม่กี่ชั่วโมง แต่จากซากปรักหักพัง ไฟแห่งความแค้นได้ลุกโชนขึ้นในใจชาวอเมริกัน วันรุ่งขึ้นประธานาธิบดีรูสเวลต์ยืนต่อหน้าสภาคองเกรส กล่าวประโยคที่กลายเป็นตำนาน วันที่ 7 ธันวาคม 1941 คือวันแห่งความอัปยศที่จะไม่มีวันเลือนหาย เสียงโหวตดังสนั่น อเมริกาประกาศสงครามกับญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการ และจากเพิร์ลฮาร์เบอร์ เปลวไฟสงครามโลกครั้งที่2ก็แผ่ลามไปทั่วทั้งแปซิฟิก กดติดตามไว้เลย บทต่อไปกำลังจะมา